จะเริ่มถักนะคะ 149 โซ่ค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ นิดาได้ 40 โซ่ค่ะ นิดาก็จะกัดเข็มกัดนะคะ ไว้ตรงโซ่หลักที่ 40 นะคะทุกคน เพื่อจะทำเป็นสายมัดนะคะ ตรง 40 โซ่นี้ จากนั้นนะคะ นิดาก็จะถักอีก 69 โซ่ค่ะทุกคน นิดาก็จะแบ่งเป็นช่วงๆนะคะ 40 69 แล้วก็ 40 ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะได้ 69 โซ่แล้วนะคะ จากนั้นถักเพิ่มไปอีก 1 โซ่นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นที่เราจะต้องใส่เข็มกัดนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ถักต่อไปค่ะ ให้ครบ 40 ค่ะ นับหลักที่เราใส่เข็มกัดเป็น 1 นะคะ แล้วก็ถักไปเลยค่ะ ให้ครบ 40 นะ ก็จะได้ทั้งหมด 149 โซ่ค่ะทุกคน ก็ถักครบทั้งหมด 149 โซ่แล้วนะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ สายมัดค่ะ จะได้ 40 โซ่ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนตรงกลางนี้นะคะ จะเป็น 69 โซ่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มถักแถวต่อไปกันเลยนะคะ ก็ให้เราแทงเข็มนะคะ ลงหลักถัดจากที่เรากัดเข็มกัดนะคะ จากนั้นค่ะดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ถัก X นะคะทุกคน ถัก X ก็คือพยายามถักให้ทับเส้นไหมนะคะ มันเป็นช่วงรอยต่อเนาะ มันจะได้ไม่หลุดค่ะ เราก็จะถัก X นะคะ จะได้ทั้งหมด 69x ค่ะทุกคน ก็ถักไปเลยนะคะ จนถึงเข็มกัดของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เราก็จะถักตรงนี้นะคะ ถึงตัวที่ 69 แล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคน จากนั้นเราจะเริ่มแถวต่อไปค่ะ โดยการถักโซ่ 3 นะคะ พอได้โซ่ 3 พลิกงานกลับนะคะ และถัก F ค่ะ เราจะนับ F ตัวนี้เป็น F หลักที่ 2 นะคะ เพราะว่าโซ่ 3 ที่เราขึ้นเราจะนับเป็นหลักแรกนะคะ และ F ตัวแรกจะนับเป็นหลักที่ 2 ค่ะ จากนั้นถัก F นะคะ ต่อไปอีกค่ะ ให้ครบทั้งหมด 8 ตัวนะคะ F 8 ตัวรวมกับโซ่ 3 ที่ขึ้นต้นแถวเป็น 9 หลักนะคะทุกคน พอเราได้ 9 หลักแล้วนะคะ หลักต่อไปให้เราถัก 2F นะคะ ลงในหลักเดียวค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะถัก 9F นะคะ พอเราได้ 9F แล้วนะคะ จากนั้นตัวต่อไปนะคะ เราก็จะถัก F 2 ตัวในหลักเดียวค่ะ ค่ะ เราก็จะถัก 9F นะคะ แล้วก็ F 2 ตัวในหลักเดียวอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันจนจบแถวนะคะ ถึงตรงนี้แล้วเราถัก F 2 ตัวในหลักเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถัก F นะคะ อีก 9 ตัวค่ะ ก็จะเป็นอันจบแถวนี้นะคะ ถึงตรงนี้แล้วค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งรวบนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ นิดาจะใช้สีแดงนะคะ จากนั้นถักโซ่3ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้พลิกงานกลับค่ะทุกคน นิดาก็ตัดไหมเส้นสีขาวออกนะคะ และให้ทุกคนนะคะถักโซ่เพิ่มนะคะ จากเดิมที่เรามี3 ถักเพิ่มอีก5นะคะ พันหัวเข็มค่ะ และนับหลักนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ จิ้มลงหลักที่5 แล้วถัก F นะคะ แต่ยังไม่รวบ ถักไว้แบบนี้นะคะ 4 ครั้งค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เส้นไหมเหลือข้างบนเท่าของนิดาแล้วจากนั้นก็รวบได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปถักโซ่นะคะ 5 โซ่ค่ะ 4 5 นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มค่ะ และนับหลักนะคะ 5 ค่ะ ตรงนี้ที่ 5 นะคะ เราก็จิ้มลงไปค่ะ ถัก F นะคะ ได้ลักษณะนี้ พันหัวเข็มถัก F ค่ะ พันหัวเข็มถัก F จำนวน 4 ครั้งนะคะ จากนั้นก็รวบค่ะทุกคน แล้วเราก็ถักโซ่อีก5ครั้งนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ใกล้จะจบแถวนี้แล้วนะคะ ค่ะ พอเรารวบเสร็จนะคะ ถักโซ่5ครั้งค่ะ จากนั้นเราก็ถัก F นะคะ ลงโซ่ที่3หลักสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ ก็ยังจะไม่รวบนะคะ เดี๋ยวนิดาจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ ก็ดึงไหมสีชมพูเข้ามานะคะ จากนั้นก็ดึงสีแดงให้แน่นนิดนึง และถักโซ่3ค่ะ พอเราได้โซ่3แล้วให้เราพลิกงานกลับนะคะ จากนั้นให้เรา ถัก F นะคะจำนวน 6F ค่ะ ลงไปในช่องนี้เลยนะคะ พยายามถักทับเส้นไหมสีแดงและสีชมพูที่เราต่อนะคะ มันจะได้ไม่หลุดค่ะ เราก็ได้ครบ6ตัวแล้วนะคะ จากนั้นเราถัก F ลงช่องถัดไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถัก F ทั้งหมด7ตัวนะคะในช่องนี้ เราก็ได้ F ครบทั้ง7ตัวแล้วนะคะ จากนั้นช่องถัดไปค่ะ เราก็ถักไปอีก7ตัวนะคะ ทุกช่องเลยค่ะ ถักช่องละ 7F นะคะ จนจบแถวค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนใกล้จบแถวแล้วนะคะ พอถึงตรงนี้ได้ F 7 ตัวแล้วนะคะ จากนั้นถัก F ตัวสุดท้ายค่ะ ลงโซ่ที่ 3 นะคะ ที่เราถักไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็อย่าเพิ่งรวบนะคะ ให้เปลี่ยนสีไหมก่อนค่ะ เป็นสีแดงนะคะ จากนั้นนะคะก็ถักโซ่1ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ ให้พลิกงานกลับค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มนะคะ เพื่อที่จะถักตัว T นะคะ ลง F หลักที่ 4 นะคะ ก็นับไปนะคะ นับจำนวน 4 หลักนะคะ ลงหลักที่ 4 ค่ะ จากนั้นถัก T นะคะทุกคน พยายามถักทับเส้นไหมด้วยนะคะ เพราะมันจะได้ไม่หลุดนะ T แบบนี้นะคะ จากนั้นถัก F ค่ะ F 3 ตัวนะคะ ลงหลักเดียวกันเลย F ตัวที่ 2 แล้วนะคะ อันนี้ F ตัวที่ 3 ค่ะ จากนั้นพันหัวเข็ม 2 รอบค่ะ พอ 2 คอนะคะ ถักลงหลักเดิมเลยค่ะทุกคน ค่อยๆปลดทีละ 2 ห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ พอ 2 คอ 2 ครั้งนะคะ 1 2 นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ค่อยๆปลดทีละ 2 ครั้ง ก็ได้แบบนี้ จากนั้นก็ถัก F นะคะ อีก 3 ตัวค่ะ ได้ F 3 ตัวแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายก็ถัก T นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จิ้มลงไปตรงช่องว่างตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ดึงไหมนะคะขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หัวใจ2สีแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปถักดวงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ให้ถักทีนะคะ ลงตัว F หลักที่ 4 ของช่องนี้นะคะ จากนั้นก็ถัก F ค่ะ F หรือเรียกอีกอย่างว่าพอ1คอนะคะ 3 ตัวค่ะ จากนั้นถักพอ2คอนะคะ มันเหมือน F ค่ะ แต่มันมี2ขีดนะคะ ใช่ แต่ก็ถัก2ตัวค่ะ จากนั้นก็ถัก F อีก3ตัวนะคะ แล้วก็ถัก T ค่ะ ก็คือจบแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ C ลงในช่องนี้นะคะ C ก็คือปิดงานนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคน ก็ทำอย่างเงี้ยให้จบแถวเลยนะคะ ไม่ยากเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ นิดาก็มาถักปลอกคอให้น้องแมวรูปหัวใจนะคะ ก็ไปถักต่อให้จบแถวกันเลยค่ะ เราก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็พอ2คอ2ตัวแล้วนะคะ จากนั้นก็ถัก F ค่ะ 3 ตัว พอได้ F 3 ตัวแล้วก็ถัก T ใช่ไหมคะ ตัวสุดท้าย จากนั้นก็ให้เรา C นะคะ ลงโซ่ที่ เนี่ยนะคะ เราขึ้นไว้3โซ่ใช่ไหมคะ ก็ให้จิ้มลงโซ่ที่3นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดงานได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ปลอกคอน้องแมวลายหัวใจค่ะ วันวาเลนไทน์นี้อย่าลืมไปทำให้น้องแมวของเรากันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมคลิปกันจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ